กุ๊กกุ๊กกู เพื่อนสี ผีเพียนลบลูไม่เชื่ออย่าลบลูจะตายจะอยู่ต้องคู่ความดีผีบอกไว้ นั่นไงนั่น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 ไง ไม่ทำความดีผีหลอกเลยผีหลอกไม่เท่ากับคนหลอก คนหลอกผียังเพี้ยน กุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกีผีคือเพื่อนแท้ กุ๊กกุ๊กแก กุ๊กกุ๊กแก แกคือเพื่อนซี ผีเพี้ยน
โอ้ บรรยากาศมันช่างอึมครึมซะเหลือเกิน โอ้นั่นเปรี้ยงเปรี้ยงเอาเปรี้ยงเอาเอ๊ะ โอ้ยนั่น
อืมขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เอา ผิดเวทีแล้ว
แม่มดน้อยมาแล้ว
เอากลับฮอกวอตส์ไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเกคิกเลนเจอร์เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหมากันครบทีมเลย
อืมฮึ โย่
เออโถเอ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้แม่ปวดเหตุเลยงานนี้ปีดคอย ดีมากประจำตำแหน่งให้พร้อม
ฮะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เฮ้
ครับ
ดี เอาละพวกเองเตรียมตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวเจ้าวิลลี่มันจะต้องบุกมันแน่ๆข้าลงเอาของไว้ที่หน้าบ้านแล้วเราจะสู้กับมันตรงนั้นแหละ
ฮะ
และเขาก็มีของวิเศษอีกอย่างหนึ่งจะให้ด้วยนะอ่านี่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 เลยเมื่อถึงเวลาคับขันค่อยเปิดออกมาใช้
ฮะ
อ่านี่รับไป
อ๋อครับ
อืมนี่รับไปคนละ
โอ้
โอ้โห
อันนะเออไม่ใช่ของวิเศษ
ตลับแป้ง อ้าว
อืม
อืม
เอ้ยเฮ้ย
อุ้ย มันคืออะไรอะครับ
เฮ้ยเปิดดูดิ
เฮ้ยนี่นี่เจ้าเปียกข้าบอกให้เปิดยามคับขันไง
เจ๋ย อ้าว
เอ๊ะอืมอะไรอะ
เฮ้แล้วเมื่อไรมันถึงจะเรียกว่าคับขันล่ะตา
เอา ก็ตอนที่ผีมันอ่อนแรงลงนะสิพระอบวิเศษนี้จะเปิดทางให้พวกผีไปผุดไปเกิดได้
เฮ้ยสบมโยโห สบายมากอย่าห่วงเดี๋ยวเปียกจัดการให้
เฮ้ยจอยวุ่นหลายไรเดอร์จะจัดการเจ้าหมอผีให้หมอไปเลย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยยา
โอ้โห ฮ่าฮ่า
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ไงมองไหน
เจ้าวิลลี่มันมาแล้วทุกคนต้องรับประจำที่ได้
ได้ครับไปเลย
ไปเลยตั้งรับตั้งรับ
เฮ้ย
เอ็งได้รับการถ่ายทอดพลังจากตาแล้วจงใช้มันสู้กับเจ้าวิลลี่และปกป้องเพื่อนๆนะ
ครับตา
อืมดีมากเอ๊ะ
ช่วยด้วยเอ้ยเอ้ย
เสียงเจ้าเปียกนี่
หลุมอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้ยหลุมอะไรมันลึกจังเลยอ่ะดูสิโอ้ยน่ากลัว
เอ้ยไม่ตาเฉยช่วยด้วย
เออช่วยด้วย
เปียกลงมือมา
โอ้ โอ้ย
เอาเร็วเข้า
ช่วยด้วย
เฮ้ยเร็วสิ
โอ้ยสูงอ่ะ
เฮ้ย เร็วสิเปียก
เออแล้วแล้ว
เฮ้ยจะถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจะตกแล้วจะตกแล้ว
เปียก
ไอ้ไงเร็วเร็ว
เร็วเข้า
โอ้ยอย่าอย่าแกว่ง
จะตก
อย่าแกว่งสิเปียกอย่าแกว่ง
เปียกเร็ว
นิ่งๆเปียกอย่า อย่า
เร็วเข้าสิเปียก
อย่าแกว่งสิเปียกโอ้ยนิ่งๆหน่อย
เฮ้ย
โอ้ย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 
เปียก
โอเค
โอ้ยอย่าอย่าแกว่งอย่าแกว่งสิเปียกอย่าแกว่ง
เฮ้ย เฮ้ยย่า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยหมดแรง
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นเอาส่งมาสิโถ่เอ้ย
มือจะหลุดโอ้ย มือจะหลุดแล้วเปียกโอ้ยโอ้ย
ส่งมาส่งมาเปียก
เปียกไอ้เกาะไว้เปียกเกาะไว้
เร็วๆสิ
โอ้ยอย่าแกว่งสิเปียกอย่าแกว่งโอ้ยจะจะช่วย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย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 
ส่งมาทางนี้ทางนี้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ฮะเปียกพี่บุญหลาย
อ๋อเปียก อ๋อ อ๋อแย่แล้วทำยังไงดีล่ะเนี่ยเอ๊ะ
ไปไหนแล้วอะ สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ
หน่อย
พวกนายพาเปียกกับบุญหลายไปไหนอะคืนเพื่อนฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
แผนการแยกกลุ่มเสร็จสิ้นแล้ว เย้บ๊ายบาย
เอ๊ะถ้าจะไม่ดีแล้วสิว่าแบบนี้เจ้าวิลลี่มันพยายามจะแยกเด็กให้ออกจากกัน
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ เฮ้ยเอาละ วอหนึ่งเรียกวอสองปามี่ปามี่ถ้าได้ยินแล้วจงออกมาด้วยเปลี่ยน
เย้โอ้ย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 พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยบุญหลายด้วย
เอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้
บุญหลายกำลังทิ้งดิ่งอยู่
ย เฮ้ยเอ้ย
โอ้โห
จะหล่นไปตรงไหนเนี่ยเฮ้ย
ตาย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 ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นโอ้โหทำไมมันไม่มันไม่จบสักทีโอ้
เฮ้ย จะมีใครรับไหมเนี่ยเฮ้ย
วาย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 โอ้ทำไมมันลึกอย่างนี้อุโมงค์อะไรโอ้ย
ดิ่งแล้ว
เว้ยโอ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 ้โห กระเด้งกระดอนโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เอ้ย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 ไม่อยากมองแล้วโอ้ย
โอ้ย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 ให้โทษทีเพื่อนโอ้ย
เจ้ยโอ้โหกระแทกหลังอักเลยโอ้ยโอ้โห
โอ้ ย โอ้โหแหม ลงอย่างนุ่มโอ้ยมึนหัวโอ้ยเห็นดาวแต่หัววันเลยเราโอ้ยมึนตึบ
โอ้ย เอ้ยเอ้ย นายน่ะเห็นดาวนะ
โอ้ย
แต่ฉันเกือบไปเฝ้ายมบาลแล้วโอ
วาย อ้าวเหรออุ้ยตาย้ตาย
ยโอ้ยแบนตะแต่
โทษทีเพื่อนแหมช่วยชีวิตเอาไว้เยอะ
ไอ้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 
ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ
อุ้ย
เออพี่ปามี่
เสียงว่าพี่ปามี่นี่พี่ปามี่มาช่วยพวกเราแล้วบุญหลายรอดแล้วล่ะมาปิ้ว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 
ป่ามี่มาช่วยเปียกกับบุญหลายแล้วก็มาแก้แค้นให้พี่ใส่ด้วย
แล้วพวกเราจะทำไงต่อไปดีแล้วที่นี่มาที่ไหนกันล่ะพี่ปามี่ <laughs> อ่ะค่ายไหนพี่ โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
กึ
<laughs> ถ้าอยากเอาไปจากที่นี่ก็มาหาข้าสิ <laughs> โอ้โห
เอ้ย เอ้ย
สงสัยไม่ได้ใช้ซอกลิ่นปากเหม็นโอ้โหน่ากลัวกลัวมากกลัวมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เด็กๆไม่ต้องกลัว อย่าลืมสิว่าเรามีของดีอยู่
โอ้ อุ้ยพออก
เฮ้ยของดี
อืม
อยู่นี่
ใช่ อือฮะ
เอ้ย
ว้ายโอ้ตาเถนว้ายตัวอะไร
เจ้ย
อุ้ย
เฮ้ยชวาบไหนไหนของดี
เออเฮ้ยเฮ้ย
เจ้
กลับ
เย้
ยทางนี้ทางนี้ทาง
นี้เหรอเอามาสิ
ยไม่ตัว
นี้เอ้ยเอ้ย
ขอหน่อย
แล้วไอ้
สะใจ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
พวกนาย
โอ้
เป็นใครอะ
โอ้ย
ไงเนี่ย
โอ้ย
นี่ไม่รู้จักเราเหรอ
โอ้ย
แล้วจงไงล่ะ เราจะต้องไปจัดการกับพวกแก เฮ้อ
ว้ายตกเปียกแค่นี้นะโอ้ยอย่างฮา
ขำกริ้ง
โอ้ยตัวอย่างกับมด
คราวที่แล้วก็แพ้ปามี่ไปแล้ว
ว่าเราสองคนตัวกระเปียกใช่ไหม ฮะเฮ้ย
โอ้
อยากเจอบิ๊กไซส์ก็ต้องอย่างนี้
อะไร ตัวอย่างกับมดมาคุย
ไม่
เออ
เฮ้ย
ทำอะไรแฝดนรก
รวมพลังทำอะไรในเดี๋ยวก็รู้ให้คอยดูคอยดู
เออ ถ้าอะไรอ่ะฮะ เอ๊ะฮะเฮ้ยทำไมมันพองลมได้เหรอ
โอ้ยเยอะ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 
โอ้โห
เออเออเออเลยเออเหรอเออ
เฮ้ย เออ เออ
เอ้ย
เออ
เฮ้ยเป็นไง
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ผีหลอกไม่เท่ากับคนหลอก คนหลอกผียังเพี้ยน กุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกีผีคือเพื่อนแท้ กุ๊กกุ๊กแก กุ๊กกุ๊กแก แกคือเพื่อนซี้ ผีเพี้ยน